สวัสดีครับ สวัสดีผู้ติดตามรายการของผมทุกท่านนะครับ สวัสดีทุกท่านเลยนะครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับ เรื่องราวของ Manchester United นะครับ ก็กลับมาอีกครั้งนะครับ ในช่วงเช้าๆนะครับ ผมได้มีโอกาสนะครับ เข้าไปไลฟ์สดบนดอย <laughs> ไปลองไลฟ์สดบนดอยดูนะครับ เมื่อช่วงเช้าก็สัญญาณอินเทอร์เน็ตไม่ค่อยดีนะครับ หลายท่านก็บอกว่ามันติดขัดนะ ผมก็เลยรีบกลับมาบ้านนะครับ ง่ายที่สุดในโลกละ กลับมาบ้านแล้วก็เดี๋ยววันนี้นะครับ ก็จะเล่าเรื่องราวของ Manchester United ทั้งหมดนะครับ ก็วันนี้ต้องยอมรับนะครับว่าเรื่องราวของการเปลี่ยนแปลงของ Manchester United นะครับกำลังดำเนินการหลายเรื่อง มันจะต้องมีทั้งสมหวังและผิดหวังแน่นอนนะครับต้องมีทั้งสมหวังและผิดหวังนะครับ และไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ ที่แมนยูเนี่ยนะครับ จะดึงใครมาทำงานก็ได้ ไม่ใช่ง่ายนะ เดี๋ยวยิ่งไปเจอเรื่องราวของแดนแอชเวิร์ธนะครับ ยิ่งหนักเลย เพราะว่าแดนแอชเวิร์ธเนี่ยไม่ใช่ดีลที่ง่ายนะครับ ต้องบอกไว้ก่อนเลยไม่ใช่เรื่องที่ง่ายนะ แล้วก็หน้าปกในวันนี้นะครับ เมื่อช่วงเช้าก็เป็นอีกเรื่องนึงนะ แต่ว่าในช่วงนี้จะเป็นอีกสองดีลที่มีความคืบหน้านะครับสวัสดีด้วยนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ขออนุญาตเข้ารายการเลยนะครับ วันนี้เดี๋ยวเต็มอิ่มแน่นอนนะครับ เรามาดูรายละเอียดของข่าว สรุปข่าวสโมสร แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันในช่วง เที่ยงวันนี้นะครับ ข่าวที่หนึ่งนะครับ วันนี้ผมเริ่มต้นที่เรื่องราวของเจสันวิลค็อกก่อนเลยนะครับเมื่อช่วงเช้าเนี่ยนะครับ ผมก็ได้เล่าเรื่องราวไปนะครับ แต่มันอาจจะมีสัญญาณอินเทอร์เน็ตขัดข้องมั่งไม่ไม่ต่อเนื่องมั่ง ผมจะเล่าแบบละเอียดใหม่นะครับ ในส่วนที่โฟกัสแบบเต็มๆเลยนะครับ การแต่งตั้งเจสันวิลค็อกนั้นนะครับ ตอนนี้นะ เขากำลังจะลาออกนะครับ แล้วก็เชื่อกันว่าวันนี้น่าจะลาออกนะครับ และ Manchester United เองเนี่ย ตามมารยาทแล้วนะ เขาคุยกันมานานแล้วและ Manchester United นะครับ จะทำการ Official เจสันวิลค็อกสำหรับคนที่จะมาทำงานผอ.ฟุตบอล คำว่าผอ.ฟุตบอลในวันนี้นะครับ คือการทำงานเกี่ยวกับผอ.กีฬาไปด้วย เจสันวิลค็อกจะเป็นผอ.นะครับผอ.ฟุตบอลของแมนยู นะครับแล้วตำแหน่งเดิมนะครับตัวของ อ่าใครก็ตามที่ดำรงตำแหน่งนี้อยู่อ่ะเอางี้ดีกว่านะ ก็ต้องขยับตำแหน่งกันไปแต่ผอ.กีฬาจะไม่มีนะครับทีนี้ในส่วนของรายงานเนี่ยเขาเขียนไว้ว่า เจสันวิลค็อกจะเข้ารับตำแหน่งใหม่นะครับที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับอยู่กับเซาท์แฮมป์ตันเป็นผอ.กีฬานะ แต่มาแมนยูคราวนี้ต้องลงมาข้างล่างแล้วครับเป็นผู้บริหารนั่นแหละ แต่ต้องลงมาข้างล่าง มาทำเป็นผอ.ฟุตบอล ทีนี้ ในขอบข่ายงานนะครับเขาบอกกันว่าวิลค็อกนะครับมีส่วนสำคัญในการที่จะ จัดการใน Academy ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วย ตัวของวิลค็อกนี่นะครับจะต้องมาทำงานใน Academy ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยหมายความว่าอย่างไร และมันเป็นอำนาจของผอ.กีฬาใช่หรือไม่ถูกต้อง แต่ผอ.กีฬาไม่สำเร็จผอ.กีฬาเนี่ยแดนแอชเบิร์ตนะครับเดี๋ยวไปฟังเรื่องราวผมแยกไว้ให้ละมันจะได้ไม่ซับซ้อนกัน คือแมนยูยังไม่สามารถปิด job แอชเวิร์ธได้ ทีนี้ ในส่วนของความสามารถของวิลค็อกนั้นนะครับก็คือคนที่ทำให้ฟิลโฟเดนนะครับแล้วก็ตัวโคพาเมอร์แล้วก็ลูอิสเนี่ยนะครับที่กำลังเล่นอยู่ปัจจุบันนี้ เติบโตขึ้นมากลายเป็นคนเก่งมากทีนี้เซาท์แฮมป์ตันเนี่ยนะครับที่มีเจสันวิลค็อกเป็นผอ.กีฬาอยู่ปัจจุบันเนี่ยเขารู้อยู่แล้วว่าวิลค็อกกำลังจะลาออกเนี่ยน่าจะลาออกวันนี้นะครับและแมนยูก็คงจะแต่งตั้งเลยอ่ะ เซาท์แฮมป์ตันเนี่ยนะครับค่อนข้างที่จะไม่ค่อยชอบใช้คำว่าไม่ค่อยชอบเลยว่าเขามีเจสันวิลค็อกอยู่แล้วอันนี้เป็นบทความจากเดมิเซตนะเดมิเซตในรายการสกายสปอร์ตอะนะครับเขาบอกเลยว่าตอนนี้นะครับเซาท์แฮมป์ตันนี่ค่อนข้างโกรธมากเพราะในเชิงกลยุทธ์แล้วคุณดึงบุคลากรเข้าไป และบุคลากรท่านนี้นะ ไปอะไม่ผิดด้วยเพราะเขาอยากไป นะครับนี่เซาท์แฮมป์ตันไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่แต่เขาก็ต้องรับนะครับ ทีนี้ในส่วนของรายงานเนี่ยนะครับมันชัดมากว่าตอนนี้นะครับก็น่าจะเป็นคือถ้าตามมารยาทนะ ตัวของเจสันวิลค็อกเนี่ย official ก่อนได้ official ก่อนเลย แต่ถ้าทำงานจริงๆอ่ะต้องรอจบฤดูกาล อันนี้ตามมารยาทนะเขาจะไม่ทิ้งมาทันทีหรอกนะครับทีนี้ในบทความอีกบทความหนึ่งนะครับเป็นของเจมอ่าอีเวนนะครับเจมอีเวนเจมอีเวนนะครับเขาบอกว่าเจสันวิลค็อกเนี่ยนะครับทำไมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยนะครับ ถึงชอบประสบการณ์ ในส่วน สิบเอ็ด ปีกับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับการเพาะบ่มฟิลโฟเดนอะไรที่เราทราบนะครับ เขาทำได้ดีมาก และแถมเป็นนักเจรจาที่เก่งกาจด้วยนะครับเป็นนักเจรจาที่เก่งกาจด้วยนะครับทำไมทำไมต้องวิลค็อกล่ะ ต้องวิลค็อกคนเดียวเอาง่ายๆนะ ในส่วนของคนที่อยู่ในเบื้องหลังที่สุดนะครับก็คือโอมาเบราดา คือผมจะแปะทวิตเตอร์ไว้ให้อันเดียวพอนะครับในทวิตเตอร์นี้เขาจะบอกเลยว่าเบราดาเนี่ยต้องการให้เจสันวิลค็อกคุณมาทำงานในการสรรหาบุคลากรใหม่เลย เพราะว่าแดนแอชเวิร์ธยังมาไม่ได้ แต่เขาก็ต้องได้มาแต่เขาก็ต้องได้มาแต่ว่าตอนนี้มันยังมาไม่ได้นะครับดังนั้น ด้วยความสัมพันธ์ที่เหนียวแน่นนะครับด้วยความสัมพันธ์ที่เหนียวแน่นเจสันวิลค็อกจึงกลายเป็นอันดับเป็นเป็นเป็นผอ.ทำหน้าที่เป็นผอ.กีฬาผอ.ฟุตบอลของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก่อน แล้วก็รอกระบวนการการเจรจากับแดนแอชเวิร์ธกับนิวคาสเซิลซึ่งตอนนี้นิวคาสเซิลไม่ต่อไม่คือไม่คุยกันทั้งคู่อ่ะ มันก็เป็นสูญญากาศไงนะครับอันนี้ตามในงานของข่าวนะ ความสำเร็จของวิลค็อกบอกไปแล้วนะครับการที่โฟเดนเติบโตมาเนี่ยนะครับชัดเจนนะครับแล้วที่สำคัญก็คือ สโมสรเนี่ยต้องเดินหน้าต่อไปด้วยวิธีการสรรหาบุคลากรเก่งๆสุดท้ายแล้วนะครับคุณต้องมีคนเก่ง ในการทำงาน มันจะไปต่อได้เร็วมากนะครับแล้วก็ในส่วนของแดนแอชเวิร์ธนี่ก็ให้มันเป็นเรื่องของกลไก เคลียร์เรื่องอ่าเจสันวิลค็อกนะเดี๋ยวเดี๋ยวการลาออกแบบชัดเจนน่ะน่าจะวันวันนี้นะครับแต่การ official นี่ทำได้เลยนะ แต่ทำงานจริงจะเป็นช่วงซัมเมอร์นะครับก็รอติดตามมันต่อไปนะครับเพราะว่ามันไม่ได้มีอะไรซับซ้อนเลยวิลค็อกต้องการมาแมนยูอยู่แล้ว นะครับแล้วมาดู academy ด้วยเป็นผอฟุตบอลด้วยซื้อขายด้วยเพราะแดนแอชเวิร์ธต้องทำงานหลังบ้านประมาณนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวที่สองนะครับเรื่องราวที่สองเนี่ยนะครับวันนี้เป็นเรื่องของเอริก เทนฮากเลยนะครับ ท่านไปเปิดเนี่ยในเดอะมิเรอร์ตอนนี้นะ ในเดอะมิเรอร์เนี่ยเป็นรูปเทนฮากนะครับกำลังมองอะไรสักอย่างหนึ่งอะ ในเดอะมิเรอร์นี่เขาบอกเลยครับเขาบอกว่า ตัวของเซอร์จิมเรดคลิฟนะครับกับเอริก เทนฮากดูเหมือนจะใกล้หมดเวลาละ ตอนนี้เวลาเนี่ยมันมันเริ่มเดินถอยหลังนะมันใกล้หมดเวลาละแล้วก็เกิดแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในสัปดาห์นี้ เกิดแพ้นะครับสมมุตินะไปการเล่นกับเชลซีเนี่ยเกิดแพ้เชลซีเนี่ย แล้วเดี๋ยวจะมีเกมในบ้านกับลิเวอร์พูลเนี่ย เขามองกันว่านะ สองเกมนี้ จะกลายเป็นจุดเปลี่ยนของสโมสรก็ได้ สองเกมเนี่ยนะครับการบุกไปเยือนเชลซีและเล่นในบ้านเจอกับลิเวอร์พูลเนี่ยอาจจะเป็นสองจุดเปลี่ยนก็ได้ ในสื่อต่างประเทศนะครับเขาก็บอกกันว่านะสถานการณ์ตอนนี้นะครับถ้าเอริกเทนแฮกเนี่ยชนะหมดเนี่ย ก็ไม่ใช่หมายความว่าเขาจะได้อันดับสี่อันดับห้าง่ายๆ เพราะยังตามหลังนะครับแอสตันวิลล่ากับสเปอร์อยู่หลายแต้มเหมือนกัน แต่ว่าเขาแข่งกว่าน้อยกว่าวิลล่านะหนึ่งนัด ทีเนี้ย ในสื่อเดอะมิเรอร์ก็เลยบอกว่าปัญหาใหญ่ เอริกเทนแฮกกำลังเผชิญปัญหาใหญ่ เพราะว่าในส่วนของความคาดหวังของผู้บริหารเนี่ยชัดเจนว่าตัวของเทนแฮกเนี่ยไม่น่าจะได้ไปต่ออยู่ละ ทีนี้ในบทความของ Postcard The Gary Neville Postcard เป็นบทความล่าสุดเลยนะ แกรี่ เนวิลได้บอกว่า คุณคิดย้อนกลับไปช่วงเบรกทีมชาติ กับวันนี้ Manchester United ในเกมล่าสุด ชัดเจน พวกเขานะครับไม่ได้มีความตั้งใจในการเล่นฟุตบอลต่อเนื่อง คือเบรกทีมชาติมานี่คือเล่นไม่ดีเลยอะนะครับแล้วก็ นี่อาจจะเป็นสิ่งที่แตกต่างหรือเลวร้ายลงไปมากกว่านี้ ความหมายก็คือถ้าเกิดเล่นกับเชลซีแล้วจุดเปลี่ยนของเชลซีเนี่ยคือการถล่มขึ้นมาเนี่ย มันก็จะเป็นจุดเปลี่ยนใหญ่เขาถึงบอกไงครับว่าเอริก เทนแฮกกำลังเจอพายุหมุนลูกใหญ่เลยแหละนะครับคราวนี้ใหญ่จริงแหละนะครับทีนี้ ในส่วนของ เอริก เทนแฮกเองเนี่ยได้ให้มาสัมภาษณ์เมื่อวานนี้ นะครับก่อนบทสัมภาษณ์นี้จะออกมานะ ก่อนข่าวนี้จะออกมานะเอริก เทนแฮกให้สัมภาษณ์ไปแล้วนะครับว่าคุณจะเป็นใครก็ตามมาคุม Manchester United คุณต้องอยู่หน้าสื่ออยู่ละ และคุณก็มาทำงานที่นี่ดังนั้นคุณก็ต้องทำงานให้ดีที่สุดนะครับโฟกัสเนี่ยอย่างเงี้ยดีนะครับทีนี้ในส่วนของแกรี่ นีวิลและรอยคีนก็เลยบอกในตอนสุดท้ายนะครับว่า มันเป็นการลุ้นแชมป์นะครับระหว่างสามทีมแรก นะครับสามทีมแรกก็ลิเวอร์พูลลิเวอร์พูลอาอาร์เซนอลแล้วก็แมนซิตี้เนี่ย แต่ผลลัพธ์ของ Manchester United ก็คือการลุ้นอันดับสี่ ซึ่ง Manchester United จะต้องทำให้ได้ด้วยเนี่ยประเด็นสำคัญคือคุณต้องทำให้ได้เทนแฮกต้องทำให้ได้ และในในในตอนอีกอันนึงนะครับทีเนี้ยในบทความเขาบอกว่า ตอนนี้ค่าสถิติการคุมทีมเมื่อเช้าผมพูดไปในตอนไลฟ์สดนั่นแหละครับตอนตอนที่ไลฟ์สดเมื่อเช้านี้นะผมบอกไปแล้วว่าเทนแฮกเนี่ยคุมพรีเมียร์ลีกนะยี่สิบเก้าเกมค่าเฉลี่ยในการเก็บสามแต้มคือ หนึ่งจุดหกหก ในสามคะแนน เต็มสิบอ่าขอไปนะครับเต็มสามเทนแฮกเนี่ยได้แค่ หนึ่งจุดหกหก แต่ถ้าเป็นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนี่คือสอบตกเลย ศูนย์จุดหก นะครับ ส่วน เอฟ เอ ครับนะครับคุมทีมสามนัดอ่า สี่นัดชนะรวดก็ เอฟ เอ ครับมันน็อกไง ก็เก็บสามแต้มเต็มส่วนคาราบาวครับนะครับก็ได้เล่นแค่สองเกมนะครับก็ชนะหนึ่งแพ้หนึ่งได้ หนึ่งจุดห้า แต้มนั่นก็คือในฤดูกาลนี้ค่าสถิติในพรีเมียร์ลีกเนี่ยในการเก็บสามแต้มเนี่ย น้อย ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกก็น้อยมากเพราะเขาแพ้สี่เกมชนะหนึ่งเสมอหนึ่งฉะนั้น Manchester United ในตอนนี้นะสัญญาณเตือนภัยเอริกเทนแฮกก็คือจบฤดูกาลนี้เชื่อกันว่าอินีออสก็จะประกาศชื่อผู้จัดการทีมคนใหม่แทนที่เอริกเทนแฮกก็คงจะต้อง thank you ขอบคุณเอริกเทนแฮกค่อนข้างชัด นะครับก็คือโฟกัสที่เกมต่อไปนะครับและผลลัพธ์ที่มันจะเป็นไปตามที่นักข่าวท่านนี้เขียนจะจริงหรือไม่รอดูกันนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวต่อไปนะครับสวัสดีทุกท่านเลยนะครับขออนุญาตเป็นข่าวก่อนท่านพิมพ์ไว้ก่อนนะเดี๋ยวผมจะตอบคำถามให้ตอนท้ายนะครับ ในส่วนของเรื่องราวต่อไปเนี่ยนะครับก็จะเป็นเรื่องราวของแดนแอชเวิร์ธนะครับแมนยูก็น่าจะเซ็นไม่ได้ เขาใช้คำว่าหมดหวังผมเชื่อว่ามันมีความหวังตลอดแหละจะไปหมดหวังไม่ได้ ทีนี้นะครับในการแต่งตั้งแดนแอชเวิร์ธเนี่ยนะครับบทความนี้อยู่ใน The People Person ใน The People Person เนี่ยนะครับเขากล่าวว่า ถึงแม้ว่าตอนนี้นะครับ Manchester United เนี่ยยังไม่ยอมแพ้นะในการดึงอาแดนแอชเวิร์ธเนี่ยมาทำงาน แต่อย่างไรก็ตามนะครับเขาก็เตรียมที่จะหากุนซืออ่าเขาเรียกว่าอะไรหาพอกีฬาคนใหม่ก็คือใช้เจสันวิลค็อกเนี่ยทำงานนี้ไปก่อน แต่ทีนี้นะครับในส่วนของผู้บริหารเนี่ยเขาเลยบอกว่า ตัวของผู้บริหารเนี่ยนะครับก็เพิ่งมาเพิ่งมาได้เทคโอเวอร์จริงๆอ่ะเขายังไม่สามารถลงทุนอะไรให้ได้เพราะว่าแมนยูก็ติดกฎทาง Financial Fair Play ฉะนั้นบทความใน The People Person จึงบอกว่า Ineos เนี่ยเขาชัดเจนนะ ชัดเจนคือเรารอคอยการลาออกของเทนแฮกมากกว่าความหมายก็คือ ถ้าผลงานมันไม่ดีอ่ะมันก็ต้องรับผิดชอบด้วยการลาออกไปนะครับรายงานจาก The People Person นะ เขาบอกว่าสองทีมในพรีเมียร์ลีกเนี่ยนะครับที่มีปัญหาเรื่องนี้ ก็คือดูเหมือนว่าจะเป็นแมนยูกับนิวคาสเซิลด้วยเช่นกันนะครับเป็นปัญหาเกี่ยวกับผู้บริหารโดยตรงอะไรอย่างเงี้ยครับก็ ในรายงานจาก Daily Mail นะครับแดนแอชเวิร์ธนะครับก็ไม่น่าจะคืบหน้าอะไรเพราะว่าดูเหมือนว่าพวกเขาจะมีจะมีปัญหาอะไรภายในในการแต่งตั้งคนเนี่ยนะครับประมาณนี้นะครับก็ว่ากันไปตามนี้นะครับสรุปแล้ว ในข่าวนี้สำหรับแดนแอชเวิร์ธคืออะไรผมไล่ยาวไปมากเลยนะเพราะเนื้อข่าวมันตามนั้นนะ สรุปนั้นแดนยังเซ็นไม่ได้ เซ็นไม่ได้ไม่พอ ตอนนี้นะตัวของแดนต้องทำงานหลังบ้านให้แมนยูและตอนนี้นิวคาสเซิลถามว่าทำอะไรแดนแอชเวิร์ธได้ไหมทำไม่ได้เหมือนกันนะครับก็รอตอนจบนะครับว่าตัวของอ่า ตัวของแดนแอชเวิร์ธเนี่ยจะได้มาไหมแต่ผมเชื่อว่าตอนจบมันมานะก็รอดูกันนะครับ เรื่องราวต่อไปนะครับเป็นบทความนะครับบทความของฟุตบอลแฟนคาร์ดนะ .com นะครับ วันนี้นะครับในบทความของฟุตบอลแฟนคาร์ดพูดถึงเรื่องอะไรพูดถึงกองกลางคนใหม่นะครับนักเตะคนนี้ชื่อว่ามอร์เทนฮูแมน มอร์เทนฮูแมนนะครับเป็นนักฟุตบอลชาวเดนมาร์กนะครับติดทีมชาติเดนมาร์กละเขาอายุยี่สิบสี่ปีเล่นตำแหน่งกองกลางที่ Sporting Lisbon ด้วยแอบคุณคุ้นไหมเออมีรูเบนอมริมอยู่นะครับ วันนี้นะครับมอร์เทนฮูแมนนะครับกลายเป็นหนึ่งในกองกลาง ที่น่าสนใจสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมากนะครับ ในสื่อต่างประเทศเนี่ยรายงานว่าตัวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเองเนี่ยนะครับกับคาเซมิโร่เนี่ยก็คงจะต้องแยกทางกันนะครับทีนี้ในส่วนของกองกลางคนอื่นๆอีกหลายคนเนี่ยก็ต้องยอมรับนะครับว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะต้องหากองกลางรายใหม่ และที่สำคัญก็คือเขาบอกว่าตัวของอะไรฮูแมนเนี่ยนะครับถ้าเอามาสถิติในการเล่นกองกลางมาเทียบกับคาเซมิโร่ตอนนี้นะผมก็ไม่เห็นด้วยหรอกเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะครับคาเซมิโร่ประสบความสำเร็จมาหมดแล้วนะครับมันก็ไม่ใช่สิ่งที่จะมาพิสูจน์อะไรมากมายนักนะครับก็สรุปนะครับในส่วนของตัวแทนคาเซมิโร่เนี่ยนะครับวันนี้เป็นข่าวกับมอร์เทนฮูแมนกองกลางของสโมสรอตาลันตารอดูกันนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวต่อไปเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นเรื่องราวของการเซ็นสัญญากับผู้เล่นนะครับ วันนี้เรื่องราวของการเซ็นสัญญากับผู้เล่นผู้เล่นคนหนึ่งนะครับที่เป็นดาวเตะชาวบราซิลเลยก็คือเอสเตวาวิลเลียน นะครับเอสเตวาวิลเลียนนะครับหรือเรียกกันสั้นๆว่าเมสซินโยเนี่ยนะครับเป็นนักฟุตบอลนะครับวัยสิบหกปีนะครับแล้วก็วันที่ยี่สิบสี่เมษายนเนี่ย จะอายุสิบเจ็ดปี เมสซินโยอายุน้อยมากและก็เป็นพรสวรรค์ชั้นยอดของทีมชาติบราซิลนะครับเรียกกันว่าเมสซินโยนะครับทีนี้ ในรายงานเปิด รายงานเขาบอกว่าอันนี้บทความของอะไรเนี่ย อี พี Index นะครับ .com เขาบอกว่า อันดับแรกการเซ็นสัญญากับผู้เล่นบางรายเนี่ยนะครับเซอร์จิมเนี่ยเป็นคนดูเงื่อนไขและข้อเสนอเอง แต่อย่างไรก็ตามนะครับมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับที่ตัวของเอสเตวาวิลเลียมเนี่ยนะครับจะมาอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดง่ายๆนั่นก็หมายความว่าการย้ายทีมเนี่ย สำคัญแต่การเซ็นสัญญากับเมสซินโยเนี่ยสำคัญที่สุดนะครับเพราะว่าเขาน่าจะเป็น key man หลักๆเลยนะครับก็รอดูกันนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวต่อไปนะครับเป็นเรื่องราวของดอนนี่ฟันเดอเบกนะครับเรื่องบทความของดอนนี่อยู่ไหนนะครับถ้าไปอ่านในเดอะมิเรอร์ก็ได้นะครับหรือจะอ่านจาก I The People Person ก็ได้ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเตรียมปล่อยตัวแดนนี่ฟานเดเบกแบบฟรีๆมาถึงจุดนี้แล้วนะครับแมนยูก็ไม่ได้เอาเขาไปใช้แล้วนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับก็มีความผิดพลาดในการเซ็นสัญญากับผู้เล่นเหมือนกัน แต่ดูเหมือนว่านะครับเขาเนี่ย อ่าเขาเรียกว่าอะไรการซื้อดอนนี่อ่ะ คือการจะขายดอนนี่ออกไปและทีมที่จะมาซื้ออ่ะ มันก็จะลำบากนะครับก็คือมันไม่น่าที่จะมีใครมาซื้อดอนนี่เพอๆนะปล่อยไปฟรีเลยรอดูกันนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวต่อไปนะครับก็จะเป็นปัญหาการบาดเจ็บของผู้เล่นนะครับของเชลซีและสโมสรลิเวอร์พูลนะครับ ตอนนี้นะครับสถานการณ์ของผู้เล่นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยนะครับจะขาดผู้เล่นหลักเจ็ดคน นะครับเจ็ดคนนี้นะครับก็จะมีพวกใครหลายๆคนที่อันนั้นประจำอยู่แล้วเนาะ ตอนนี้เอาง่ายๆนะ เขาบอกว่า แมนยูเนี่ยในเกมหลังจากนี้นะครับอีกคือตอนนี้ขาดผู้เล่นไปสำคัญไปเจ็ดคนตอนนี้ นั่นก็หมายความว่าเกมกับเชลซีเนี่ยแมนยูก็จะมีความลำบากมีความลำบากรออยู่นะครับก็เชลซีเองเนี่ยไม่ใช่ว่าเขาสมบูรณ์นะ มีนักเตะบาดเจ็บเยอะเหมือนกันนะครับก็รอดูกันต่อไปนะครับไอ้ตรงข่าวเนี้ยโฟกัสไปที่ในส่วนของผู้เล่นบาดเจ็บที่กลับมาเมื่อกี้เหมือนผมจะยังไม่ได้ค่อยพูดเท่าไหร่เนาะอ่ะเดี๋ยวผมเช็คนิดนึง อันดับแรก อันดับแรกนะครับตัวของเอริก เทนฮากนะครับจะต้องเปลี่ยนทีมใหม่ละหนึ่งครั้งนะ อันนี้สองนะครับก็คงจะต้องเป็นอะไรอ่ะ เอ่อเดี๋ยวนะ ในส่วนของลินลินเดเลฟอ่าแม็กอ่าตัวของวารานเนี่ยเดี๋ยวผมพูดไปแล้วเนาะวันนี้ line up ยังไม่ออกนะครับแต่ผมจะบอกว่าฝั่งเชลซีเนี่ยก็เจ็บประมาณเจ็ดคนเหมือนกันเชลซีคนที่ที่เล่นไม่ได้นะครับก็จะมี อ่าคริสโตเฟอร์เอ็นคุนคูเหมือนจะลงมาได้ท้ายเกมนะครับแต่ว่าไม่ฟิตอันนี้ของฝั่งเชลซีนะอาการบาดเจ็บของผู้เล่นลิสเจมนะครับก็น่าจะยังไม่กลับมาเหมือนกันนะครับไอ้วันที่ผมทำ line up อ่ะอ่าเดี๋ยวน่าจะเป็นพรุ่งนี้วันนี้ผมยังไม่เห็น line up เลยนะครับเดี๋ยวลองดูต่อไปนะครับเชลซีเนี่ยพวกเอ็นคุนคู ส่วนเมโลกัสโตมามาโลกุสโตจะต้องเช็คฟิตนะครับนั่นหมายความว่าแมนยูจะมีนักเตะที่ไม่ได้เล่นประมาณเจ็ดคนนะครับก็แจ้งคร่าวๆประมาณนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของเมสันเมาส์นะครับอันนี้บทความน่าสนใจนะ เอริก เทนฮากจะจัดเมสันเมาส์เล่นตรงไหน นะครับคือเรื่องราวของเมสันเมาส์เนี่ยอยู่ใน Manchester Evening News เขาบอกกันว่า สถานการณ์ตอนนี้นะครับการที่เมสันเมาส์เนี่ยกลับมายิงประตูได้เนี่ยแมนยูจะส่งเข้าลงสนามต่อไปไหมหรือจะเล่นแทนตำแหน่งบูโน่หรือเปล่านะครับวันนี้นะครับบทความนี้อยู่ใน Manchester Evening News นะครับเขาบอกว่า จริงๆแล้วเมสันเมาส์เนี่ยนะครับจะต้องลงสนามอย่างต่อเนื่องในในฐานะที่คนฟิตอะนะครับคือคือคุณกลับมาจากความฟิตอะนะครับบาดเจ็บอะ ทีเนี้ย ตัวของเมาส์เองนะครับยิงประตูในเกมล่าสุดแต่ เขาบอกว่าสิ่งที่น่าห่วงสำหรับเมาส์ ก็คือยุทธวิธีการเล่น ยุทธวิธีการเล่นและการเจอกับเชลซีวันพฤหัสนะ ยุทธวิธีการเล่นกับเชลซีเนี่ยไม่ใช่ง่าย ไม่ใช่ง่ายแต่เมาส์นี่ครับจะต้องสร้างจุดเปลี่ยนหลายๆอย่างให้เพื่อนร่วมทีมเห็นนะครับก็บทความของเมสันเมาส์ผมไม่ได้เน้นมากนะประมาณนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวต่อไปนะครับก็จะเป็นสองตัวเลือกนะครับดูเบอรี่ฮอลกับเจ้าโกเมสอาเจ้าโกเมสนะครับ บทความนี้นะครับเป็นของแฮร์รี่วิลติงแฮมนะครับได้เขียนบทความไว้นะครับว่า สถานการณ์ตอนนี้นะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเข้าสู่การเจรจากับ ดูเบอรี่ฮอลและเจ้าโกเมสนะครับ ตอนนี้ เอาตรงๆนะ นักเตะตอนนี้นะครับก็ยังคงโฟกัสไปตอนจบฤดูกาล แต่อย่างไรก็ตามนะครับการเซ็นสัญญากับผู้เล่นใหม่เนี่ยอย่างเจ้าโกเมสเนี่ยครับอย่างเจ้าโกเมสดูเบอรี่ฮอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังมีความคืบหน้าอยู่เรื่อยๆนะครับก็อันนี้ผมก็เอาแค่บอกว่านี่คือสองดีลสำหรับกองกลางที่มีโอกาสเป็นไปได้นะครับก็แจ้งให้คร่าวๆประมาณนี้นะครับ จบไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องราวของ Manchester United นะครับเพราะว่าเมื่อเช้านี้ผมก็อัปเดตให้ส่วนหนึ่งนะครับแต่ส่วนนี้ผมโฟกัสที่หนึ่งผู้บริหารโดยเฉพาะโอมาเบราด้านะครับได้สั่งให้ดีลของเจสันวิลค็อกเนี่ยต้องแต่งตั้งนะครับก็เดี๋ยวเขาวันนี้น่าจะลาออกจากเซาท์แฮมป์ตันแมนยูก็สามารถที่จะ official ในดีลของอ่าผอ.ฟุตบอลคนใหม่ได้ก็คือเจสันวิลค็อกนะ ส่วนแดนแอชเวิร์ธนะครับเมื่อกี้ผมเล่าในรายการเมื่อกี้คร่าวๆก็คือแดนแอชเวิร์ธเนี่ยมาแมนยูไม่ได้เพราะนิวคาสเซิลไม่ปล่อยตัวนะครับเรื่องราวหลักๆนะครับผมขออนุญาตเป็นการตอบคำถามแฟนๆแล้วนะครับ สวัสดีนะครับสวัสดีทุกท่านเลยนะครับ ผมฟันธงว่าเก้านัดที่เหลือของแมนยูชนะสองแพ้สองเสมอห้า ทำไมท่านถึงคิดอย่างนั้นล่ะ อันนี้ก็เป็นการเดาที่ไม่ใช่เดานะคาดการณ์ คาดการณ์นี่ไม่ผิดหรอกนะครับมันจะถูกหรือผิดไม่เป็นไรจริงๆนะถ้าฟังจากในข่าวนี้นะคืออินออสไม่พอใจผลงานเทนแฮกไปแล้วเขาก็เลยเร่งกระบวนการการสรรหาเจสันวิลค็อกให้จบเพื่อที่จะชี้ไงว่าโค้ชเป็นใครเพราะว่าแดนเนี่ยคุยหลังบ้านเอานะครับสวัสดีนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับมีคำถามพิมพ์มาเลยนะครับ ส่วนเรื่องราวของดิวเนี่ยอย่างเจ้าโกเมสเนี่ยผมบอกเลยว่าเป็นดิวกองกลางที่น่าสนใจด้วยเช่นกันนะครับแต่ว่าการย้ายทีมต้องมีค่าตัวที่เหมาะสมดูเบอรี่ฮอลเนี่ยนะครับของเลสเตอร์เนี่ยนะครับเมื่อคืนนี้เลสเตอร์ก็ขึ้นจ่าฝูงใช่ไหมเออนะครับเป็นข่าวดีเลยแล้วก็ดูเบอรี่ฮอลของเลสเตอร์คนนี้มีค่าตัวยี่สิบห้าล้านปอนด์นะครับก็คงจะต้องมีอะไรหลายอย่างนะครับ แล้วก็ในส่วนของรายละเอียดอื่นๆเดี๋ยวผมเช็คข่าวนิดนึงนะ แป๊บนึงนะครับ เวลาในส่วนของข่าวตอนนี้เหรอครับในช่วง เที่ยงเที่ยงห้าสิบหกนาที นะครับว่ามีอะไรอัปเดตอีกไหม แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องราวของเซอร์จิมนะครับเซอร์จิมแล้วก็ผู้เล่นบาดเจ็บ หลักๆนะผมเชื่อว่าข่าวก็น่าจะคล้ายกันนะครับมีคำถามไหมครับอยากได้รับลังนิกเป็นผอ.กีฬาลาฟลังนิกตอนนี้นะครับทำงานอยู่กับเกมทีมชาติออสเตรียใช่ไหม ตอนนี้นะครับงานที่บาเยิร์นมิวนิกเนี่ยเขากำลังจะได้รับโอกาส เพราะว่าสิ่งที่เขาบอกให้แมนยูเซ็นในวันแรกที่ผมบอกไปอ่ะเขาไม่ได้เซ็นสัญญากับยูเลียนอัลวาเรสแล้วก็ใครหลายๆคนนะครับ อยากได้รับลังนิกใช่ไหมครับโอเคผมว่าลาฟตอนนี้จะไปรับงานบาเยิร์นมิวนิกนะครับจะไปรับงานบาเยิร์นมิวนิกมันมีข่าวเมื่อวานนี้ละนะครับมีคำถามมีไหมครับ ถ้าไม่มีคำถามนะครับวันนี้ผมก็เอาข่าวแบบกระชับนะแบบกระชับเลยสักยี่สิบห้ากว่านาทีอะไรเนี่ยครับก็ขอตัวเลยนะครับเดี๋ยวต้องทำข่าวทีมอื่นต่อนะครับเดี๋ยวแฟนลิเวอร์พูลเจอกันต่อนะครับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ